างคนเกิดอาการ bore out หรือเบื่องาน เพราะว่าเรามีงานบางชิ้นที่เราไม่อยากทำค่ะ แต่ในโลกความจริงของการทำงาน เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าในงานบางชิ้นที่เราไม่อยากทำก็คือส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของเราค่ะ เพราะถ้าตราบใดที่คุณยังหนีงานชิ้นนี้ และคุณก็เอางานชิ้นนี้ไว้ทีหลัง และคุณก็ไม่อยากทำมัน หรือเมื่อต้องทำแล้วคุณก็ไม่มีความสุขกับมัน สุดท้ายคุณก็จะมีอาการเบื่องานอยู่ดีค่ะ เราเลิกโทษคนอื่นสักทีดีไหมคะ เพราะหลายๆ ครั้งการที่เรามองว่าคนอื่นทำให้เราไม่มีความสุข แต่จริงๆ แล้ว มุมมองทัศนคติการใช้ชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ที่ทำให้เราไม่มีความสุข ที่เราไม่มีความสุข เราเป็นส่วนหนึ่งของมุมมองนั้นหรือเปล่า เราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานั้นหรือเปล่า เราเป็นส่วนหนึ่งของการหลีกหนีอะไรบางอย่างหรือเปล่า และเมื่อเรามองเห็นสิ่งที่เรามองว่ามันไม่ใช่ความสุข เราจะเริ่มมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ที่เราเริ่มมองเห็นกับสิ่งนั้นค่ะ เรามีนิสัยบางอย่างอะไรไหมคะ ที่เราอาจจะต้องตัดมันทิ้งไป เพื่อที่จะส่งเสริมให้เราเก่งกว่าเดิม เพื่อนเก่งกว่าเรา เราทำไม่ได้ดีเท่าเพื่อนหรอก อย่าคิดแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเราก็เก่งกันคนละด้านค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากเก่งกว่าเดิมเรื่องแรกค่ะ ความรู้อะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่รู้ก็หาหนังสือมาอ่านค่ะ หรือไม่ก็ฟังคลิปเยอะๆ หรือไม่ก็ไปเข้าอบรม หรือไม่ก็พาตัวเองไปอยู่กับคนเก่งค่ะ เรื่องที่สอง บางอย่างเราก็ทำได้ดีกว่าเพื่อนนะคะ แต่บางอย่างเพื่อนก็ทำได้ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึก ฝึก แล้วก็ฝึกค่ะ หลังจากที่เราฝึกเยอะๆ แน่นอนค่ะ เราย่อมมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น และเราก็จะทำอะไรได้เก่งกว่าเดิม หลาย ๆ ครั้งเวลาที่พี่หนิงไปสอนจะมีคนมาถามว่าอาจารย์ครับผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือพรสวรรค์ของเรา จริง ๆ แล้วพรสวรรค์กำลังบ่งบอกบางอย่าง ที่ทำให้บอกว่าเรารู้สึกหรือเรามีความต้องการอะไรนะคะ เช่น พี่หนิงอาจจะเป็นคนคุยเก่ง มีความสามารถในการสื่อสาร สิ่งที่พี่หนิงอยากแสดงออกก็คืออยากทำให้การพูดคุยในวงสนทนามีความสุข เพราะฉะนั้นการสังเกตตัวเองว่าเรามีพรสวรรค์อะไร สังเกตได้จากสิ่งที่เราสามารถแก้ปัญหาหรือช่วยคนอื่น ในมุมมองที่เป็นความโดดเด่นในความเป็นตัวตนของเรานั่นเองค่ะ ไม่มีความสำเร็จครั้งไหน ที่สร้างความภาคภูมิใจให้เราแล้วมันจะได้มาง่ายๆค่ะ คุณพบไหมคะว่าชีวิตของคุณผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมาย คุณใช้ทั้งกำลังใจ กำลังสมอง กำลังงานที่คุณมีทั้งหมดเพื่อทุ่มเทให้คุณสามารถทำงานสิ่งนั้น สร้างความสำเร็จชิ้นนั้น สุดท้ายความภาคภูมิใจนั้นคุณก็ได้มันมา และในขณะเดียวกัน คุณไม่ได้ภาคภูมิใจสิ่งนั้นเพียงแค่ตัวคุณเอง มีคนรอบตัวอีกมากมาย ที่ภาคภูมิใจกับความสำเร็จนั้นค่ะ ผู้นำเชิงรุกต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนค่ะ เริ่มต้นด้วยวิธีคิดที่ดี วิธีการจัดการที่ดี วิธีการลงมือทำที่ดี กล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเรื่องง่ายๆ คือกลับมาเริ่มต้นที่ตัวเองที่จะเป็นผู้นำที่จัดการตัวเองได้ก่อน ก่อนที่จะไปเป็นผู้นำเชิงรุกที่จะจัดการผู้อื่นค่ะ